ดาวพุธเป็นดาวแห่งความสุดขั้ว เป็นดาวเคราะห์เล็กกลมลุกที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะของเราเล็กนิดนิดเดียว เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์แก๊สยักษ์แต่โคจรรอบดวงอาทิตย์ใกล้ที่สุดทำให้เป็นดินแดนแห่งความร้อนระอุและแสงจ้า การเดินทางรอบดวงอาทิตย์ของดาวพุธรวดเร็ว รวดใช้เวลาเพียง 88 วันของโลก การโคจรที่รวดเร็วนี้ทำให้มันเชื่อมโยงกับเฮมีสซีเทพผู้ส่งสารที่มีเท้าเร็ว ดังลมในตำนานโรมัน แม้จะเคลื่อนที่เร็ว แต่ดาวพุธก็ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ง่ายจากโลก เพราะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก จึงถูกแสงอาทิตย์บดบังอยู่บ่อยครั้ง อย่างไรก็ตาม ภาพที่เราได้เห็นเผยให้เห็น โลกที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และน่าสนใจอย่างยิ่ง การสังเกตการดาวพุธจากโลกนั้นมีข้อจำกัดมากมาย ตำแหน่งที่ใกล้กับดวงอาทิตย์ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะศึกษาแสงจ้าจากดวงอาทิตย์ มักบดบังแสงริบหรี่ที่สะท้อนจากดาวพุธจากมุมมองของเราบนโลกดาวพุธไม่เคยอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากนัก มันมักจะปรากฏอยู่ใกล้ขอบฟ้าบ่อยครั้งที่ถูกบดบังด้วยชั้นบรรยากาศและมลพิษทางแสง เป็นเวลาหลายศตวรรษที่นักดาราศาสตร์พยายามที่จะระบุคุณสมบัติพื้นฐานของมัน จนทางการมาถึงของการสำรวจอวกาศ ที่เราสามารถเริ่มไขปริศนาของโลกอันลึกลับนี้ได้อย่างแท้จริง ความน่าหลงใหลของโลกที่เข้าใจยากนี้ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้นักดาราศาสตร์ก้าวข้ามขีดจำกัดของการสังเกตการณ์ นามต่อจอมฮันเฮสเตมนุษยชาติได้ก้าวแรกสู่การไขปริศนาของดาวพุธด้วยการปล่อยยานอวกาศมาริเนอร์4ของนาซา ภารกิจบุกเบิกนี้ได้ปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับดาวเคราะห์ชั้นในสุด โดยให้ภาพระยะไกลของพื้นผิวเป็นครั้งแรก มาริเนอร์4ใช้แรงโน้มถ่วงของดาวศุกร์ในการปรับวิถีโคจรและพุ่งตรงไปยังเป้าหมาย ในระหว่างการบินผ่านดาวพุธ3ครั้ง มาริเนอร์4ได้บันทึกภาพนับพันภาพครอบคลุมพื้นผิวดาวเคราะห์เกือบครึ่งหนึ่ง ภาพเหล่านี้เผยให้เห็นโลกที่มีรอยแผลเป็นจากหลุมอุกกาบาตนับไม่ถ้วน ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์สุดที่ถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานและรุนแรง ข้อมูลที่รวบรวมมาเรเซนเรเวอร์ตซีมบุลเทนเป็นติงยังเป็นประโยชน์ต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับดา พื้นผิวของดาวพุธเป็นภูมิประเทศที่แห้งแล้งและโหดร้าย ภาพที่ส่งกลับมาโดยมาริเนอร์10และภารกิจต่อมา เช่นยานอวกาศ Messenger ของ NASA เผยให้เห็นโลกที่เต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตจำนวนนับไม่ถ้วน หลุมอุกกาบาตเหล่านี้มีขนาดตั้งแต่แอ่งเล็กๆชาม รูปร่างคล้ายชามไปจนถึงแอ่งขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายร้อยร้อยกิโลเมตร หนึ่งในนั้นคือแอ่งแคลอริส เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังอันมหาศาลที่หล่อหลอมพื้นผิวของดาวพุธแอ่งแคลอริส ทอดยาวกว่า 1,500 กิโลเมตร เป็นหนึ่งในโครงสร้างการชนที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ เชื่อกันว่าการชนที่สร้างแอ่งแคลอริสมีผลกระทบอย่างมากต่อธรณีวิทยาของดาวพุธ แม้จะมีหลุมอุกกาบาตอยู่มากมาย แต่พื้นผิวของดาวพุธก็ไม่ได้มีเพียงลักษณะทางธรณีวิทยาแบบเดียว ที่ราบเรียบที่เชื่อกันว่าเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟ ในช่วงต้นของประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นผิว